สวัสดีเพื่อนๆ ทักทายกันยามเช้าวันนี้แม่เดียจะทอดปลาสลิดบางบ่อ นี่ แม่เดียบังไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวคลุกแป้งหน่อยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแม่เดียแช่ช่องฟิตไว้ น้ำแข็งละลายยังไม่หมด เราทอดสองตัวเราจะทอดสองตัวเพื่อนๆ เราจะทอดสองตัว แล้วอีกตัวหนึ่งเราก็จะเอาเก็บไว้กินพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูทอดสุกแล้วจะเป็นยังไง นี่เพื่อนๆแม่เดียจะให้เขากรอบก่อนแล้วค่อยพลิกนะ ถ้าเราพลิกเลยมันจะติดนี่เห็นไหมมันก็จะเหลือง แต่ก็ยังไม่เหลืองมากเพราะว่ามันเป็นปลาออกจากช่องฟิตนะ นี่เดี๋ยวมาดูหลังจากเสร็จแล้ว ทอดปลาสลิดอร่อยอร่อยกันค่ะ ได้แล้วจ้า สุกแล้วเพื่อนๆ ไม่ต้องเอากรอบมากนะ เหลืองทั้งสองฝั่งเลย ปลาสลิดแดด เอ่อ ปลาสลิดบางบ่อ แต่ตอนนี้มาอยู่บ่อแม่เดีย <laughs> เดี๋ยวเราจะตักใส่จานละ นี่เหลืองน่าทานไหมจ๊ะเพื่อนๆ มากินปลาสลิดบางบ่อ แต่ตอนนี้มาอยู่บ่อบ้านแม่เดียนะคะ ดูค่ะ